เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเชิญ
ไม่รู้ว่าพี่ไป
เยอะ
Got a good reason for taking the easy way out. Got a good reason for taking the easy way out now. She was a day tripper, a one-way ticket, yeah. It took me so long to find out, and I found out.
ขึ้นที่นี่เมื่อกว่าหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา จวบจนถึงวันนี้ที่นี่ยังคงเป็นคลังความรู้ที่ใหญ่ที่สุดของคนไทย คือแหล่งรวมหนังสือที่มากที่สุดของประเทศ คือศูนย์กลางความรู้ของคนทุกระดับ คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน
หอสมุดแห่งชาติเกิดขึ้นจากพระราชดำริของรัชกาลที่ห้านะคะ ท่านมีโอกาสเสด็จต่างประเทศ ท่านก็เห็นเมืองนอกมี National Library ท่านกลับมาประเทศสยาม ท่านก็มาชวนพี่น้องของท่านเนี่ยสร้างหอสมุดขึ้น ถวายเป็นพระราชกุศลแก่รัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นพ่อ พระบรมวงศานุวงศ์ในยุคนั้นก็บริจาคเงินบริจาคหนังสือส่วนพระองค์นะคะ สมัยก่อนเนี่ยหอสมุดแห่งชาติตั้งขึ้นที่สำนักพระราชวังที่สนามหลวงนะคะ ในพระบรมมหาราชวังในสมัยนั้นใช้ชื่อว่าหอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนคร ประชาชนก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปอ่านค่ะ รัชกาลที่ห้าก็มีนโยบายให้ย้ายออกมานอกวัง ก็ไปอยู่ที่ตึกถาวรวัตถุ ตึกแดง ตึกที่อยู่ติดกับธรรมศาสตร์เห็นไหมคะ สีอิฐตึกถาวรวัตถุ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านตอนแรกท่านไม่ไม่ได้จะจะเอามาเป็นหอสมุด ท่านเหมือนเป็นคล้ายๆที่เผาน้ำเหลืองสำหรับเผาศพอะค่ะ แต่ต่อมาสมัยรัชกาลที่หกก็ ยกให้เป็นหอสมุดแห่งชาติ หอสมุดวชิรญาณสำหรับพระนคร ในยุคนั้นก็มีประชาชนเข้ามาอ่านหนังสือเยอะ หนังสือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือของเจ้านาย หนังสือส่วนพระองค์ ซึ่ง บุคคลต่างๆก็ไม่มีกำลังที่จะซื้อได้นอกจากเจ้านาย แล้วก็สถานที่ก็คับแคบ สองพันห้าร้อยเก้า ก็ย้ายมาที่ตึกข้างหน้านะคะ
ต่อไปเรามาดูที่บริการพิเศษ e-service กันนะคะ บริการนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่ง อาคารหลังใหม่ ให้บริการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง บริการเลขมาตรฐานสากลประจำหนังสือ ไอ เอส บี เอ็น สอง บริการเลขมาตรฐานสากลประจำวารสาร ไอ เอส เอส เอ็น สาม บริการรับจดแจ้งการพิมพ์ สี่ บริการข้อมูลทางบรรณานุกรม การขอรับบริการขอเลขมาตรฐานสากล สามารถติดต่อได้ สี่ ช่องทางค่ะ หนึ่ง ติดต่อทางจดหมาย สอง ติดต่อทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล สาม ติดต่อทางโทรศัพท์ สี่ ติดต่อด้วยตนเอง ค่ะ เสร็จจากห้องบริการพิเศษ e-service แล้วนะคะ เราจะไปดูห้องต่อไปกันเลยล่ะค่ะ บริการวารสาร หนังสือพิมพ์ และกิตภาค จุลสาร และราชกิจจานุเบกษา บริการนี้จะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง อาคารหอสมุดหลังเก่า ซึ่งจะให้บริการเฉพาะฉบับปัจจุบัน ส่วนฉบับย้อนหลังนั้น จะเก็บไว้ที่ชั้นสี่ของอาคารหอสมุดหลังเก่า หากผู้ใช้ต้องการใช้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลก็จะส่งวารสารมาให้หรือว่าหนังสือพิมพ์มาให้ทางลิฟต์นะคะ การซื้อหนังสือพิมพ์นั้นจะซื้อจำนวนฉบับแตกต่างกันไปตามความนิยมของการอ่าน จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ฉบับ เช่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและเดลินิวส์ซึ่งมีผู้นิยมอ่านมาก ก็จะซื้อจำนวน ห้า ฉบับ หนังสือพิมพ์และวารสารทุกเล่มที่นี่จะไม่มีการจำหน่ายออก จะเก็บไว้ทุกเล่ม โดยทำการเย็บเล่มเอง และหรือบางครั้งจะมีการจ้างเย็บเล่มจากบริษัทข้างนอก ปัญหาของห้องนี้นะคะก็คือว่าการที่ผู้ใช้บริการหยิบหนังสือพิมพ์ไปอ่านคราวละหลายๆเล่มทำให้ผู้ใช้คนอื่นไม่ได้ใช้บริการ ทางหอสมุดจึงแก้ปัญหาโดยการให้หยิบได้อ่านคราวละหนึ่งเล่ม และต้องมีการแลกบัตรทุกครั้ง ต่อไปนะคะเราจะไปดูที่ห้องอินเทอร์เน็ตเพื่อบริการศึกษาค้นคว้า ห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งตรงกันข้ามกับห้องบริการวารสาร ซึ่งแต่เดิมนั้นห้องนี้จะให้บริการโดยไม่จำกัดจำนวนชั่วโมง ดังนั้นจึงทำให้ผู้ใช้บางคนไปจำกัดสิทธิ์การใช้ของผู้ใช้คนอื่น ห้องสมุดจึงได้แก้ปัญหาโดยการให้ผู้ใช้แต่ละคนใช้ได้คนละหนึ่งชั่วโมง และต้องมีการแลกบัตรด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนขบวนขึ้นไปที่ชั้นสองเลยนะคะ เพราะเราจะไปดูบริการหนังสือทั่วไป บริการหนังสือทั่วไปของที่นี่นะคะ จะแบ่งตามหมวดหมู่ตามระบบทศนิยมดิวอี้ การสืบค้นข้อมูลหนังสือนั้น เราก็จะสืบค้นผ่านหน้าจอ โอ แพ็ค ชั้นสอง จะเป็นการจัดหมวดหมู่ของหนังสือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง หกร้อย เป็นหนังสือทางด้านสังคมศาสตร์ ภาษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ หนังสือเบ็ดเตล็ด ปรัชญา และศาสนา นอกจากนี้ยังมีบริการมุมมสท มุมหนังสือเกาหลี และบริการถ่ายสำเนาเอกสาร ซึ่งมุมเกาหลีนี้ทางหอสมุดแห่งชาติได้รับการสนับสนุนจากประเทศเกาหลี มีการจัดสรรทุนให้บรรณารักษ์ของหอสมุดแห่งชาติ ไปเรียนภาษาเกาหลีเป็นเวลา สองอาทิตย์ถึง หก เดือน ที่ชั้นสามนะคะจะเป็นหนังสือหมวด เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย เป็นหนังสือทางด้านศิลปะ วรรณคดี ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ มีมุมสารสนเทศภาษาจีน และมีบริการราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ฉบับแรกถึงปัจจุบัน สำหรับบริการราชกิจจานุเบกษานั้นจะเป็นบริการชั้นปิด นอกจากนี้ที่ชั้นสามยังมีห้องหนังสือส่วนตัวและงานนิพนธ์ของพระยาอนุมานราชธนและหลวงวิจิตรวาทการ แม้ว่าทางหอสมุดจะนำข้อมูลบรรณานุกรมหนังสือลงฐานข้อมูลเพื่อการสืบค้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตาม แต่ทางหอสมุดก็ยังคงทำบัตรรายการเพื่อช่วยการสืบค้นอยู่ ทั้งนี้เพื่อใช้ในกรณีที่ไฟฟ้าดับ เซิร์ฟเวอร์ล่ม และสำหรับผู้ใช้บริการ ซึ่งไม่มีความถนัดทางด้านเทคโนโลยี ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเคลื่อนขบวนไปที่อาคารหอสมุดหลังใหม่นะคะ ซึ่งเป็นอาคารที่ทันสมัยมีความสวยงามมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ บริการที่เราจะดูต่อไปนะคะ เป็นบริการหนังสือหายาก หนังสืออนุสรณ์งานศพ หนังสือแบบเรียนเก่า หนังสือส่วนใหญ่ในห้องนี้นะคะ จะเป็นหนังสือของเจ้านาย ได้แก่ของรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด และรัชกาลที่แปด เนื่องจากเป็นหนังสือที่เก่ามาก จึงต้องจำเป็นเก็บไว้ในห้องที่มีอุณหภูมิเหมาะสม มีการควบคุมแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งห้องควบคุมนั้นจะตั้งอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารหอสมุดหลังเก่า การที่เราได้มีโอกาสมาเยือนห้องนี้นะคะ ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นหนังสือนะคะ ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ หนังสือที่น่าสนใจและทำให้เรา ประทับใจนะคะ ก็จะมีหลายเล่มมากทีเดียวเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ หนังสือพิมพ์เล่มแรกของประเทศไทยนะคะ คือ Bangkok Recorder ซึ่งจัดพิมพ์โดยหมอบัตเล่นะคะ วารสารเล่มแรก คือวารสารดารุโนวา ซึ่งพิมพ์จอฉอศกหนึ่งสองสามหก และหนังสืออนุสรณ์งานศพที่รัชกาลที่ห้า ทรงจัดพิมพ์เป็นอนุสรณ์ให้กับพระนางเรือร่มนะคะ เป็นอนุสรณ์แห่งความรัก เสียดายจริงๆเลยค่ะ ที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ถ่ายรูปมาให้พวกเราทุกคนได้เห็น เพราะว่าที่ห้องนี้เขาห้ามถ่ายรูปเลยล่ะค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใช้บริการนะคะที่มาติดต่อที่ห้องนี้แล้วสนใจที่จะมีหนังสือกลับไปอ่านเองที่บ้าน หรือว่าจะดูตัวเล่มหนังสือนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะยืมตัวเล่มไปได้นะคะ ทางหอสมุดจึงมีบริการให้ Copy File นะคะ โดยคิดค่าบริการเอกสารในไฟล์หน้าละ สามสิบ บาท ซึ่งราคาค่อนข้างสูงทีเดียวล่ะค่ะ และถ้าใครไม่ได้นำแผ่นซีดีเปล่ามาด้วยนะคะ ทางหอสมุดก็มีบริการแผ่นซีดีโดยคิดบริการแผ่นละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งราคาค่อนข้างสูงทีเดียวเลยล่ะค่ะ ขณะนี้นะคะ ทางหอสมุดก็กำลังอยู่ในที่ประชุม เพื่อปรับเปลี่ยนระบบการคิดค่าบริการ Copy File ให้สอดคล้องกับภาวะปัจจุบัน ต่อไปนะคะ เราจะไปดูบริการผลิตโสตทัศนวัสดุและสื่อดิจิตอล ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น สาม อาคารหอสมุดหลังใหม่ เจ้าหน้าที่ภายในห้องนี้นะคะ จะประกอบด้วยบรรณารักษ์และนักวิชาการโสตทัศนศึกษา สำหรับงานในหน้าที่ความรับผิดชอบนั้น ประกอบด้วยงานต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สแกนเอกสารสำคัญ จัดทำเป็น ซี ดี และ ดี วี ดี ให้บริการ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการเลยค่ะว่าเขามีวิธีการสแกนเอกสารอย่างไรกันนะคะ
เครื่องนี้จะสแกนมาเป็นขาวดำ
อ๋อ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่อง resolution เราจะเอาเป็นแค่ สามร้อย เพราะ หกร้อย มันก็ไฟล์ใหญ่เกินไป แต่ว่าเราก็ ตัวอักษรอะไรมัน
ครับ
คือมันไม่มีสีอะครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดเวลาผมสแกนเป็น เป็นไฟล์สี อันนั้นอาจจะเป็น สี่ร้อย หรือ หกร้อย แล้วแต่
ครับ
ทางทาง ที่เขาต้องการนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ครับ
ที่เรามีอย่างเงี้ยเพราะเรามีเอกสารเก่าเยอะค่ะ เราเลยต้องทำสำเนา
นี่ก็คือเป็นตัวที่สแกนออกมานะครับถ้าเกิดสมมติอันนี้เข้มไป เราก็ปรับตัวเอา
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เราจะไปดูการถ่ายภาพดิจิตอลนะคะ ซึ่งการถ่ายภาพดิจิตอลนั้นทางหอสมุดจะถ่ายสมุดไทย ใบลาน หนังสือหายาก ซึ่งเราก็มาชมวิธีการสาธิตกันได้เลยล่ะค่ะว่ามีการถ่ายภาพดิจิตอลกันอย่างไร
อย่างนี้นะฮะก็คือหลักการก็คือใช้กล้องดิจิตอลทั่วไปก็คือกล้อง เอส แอล อาร์ ทั่วไปฮะแล้วก็จัดจัดแสงโดยใช้ไฟร่มไฟแฟลชธรรมดา ก็คือถ้าถ่ายภาพออกมามันก็จะเป็น ไฟล์ JPEG ไฟล์ภาพถ่ายทั่วไปฮะ โดยที่เราจะ แล้วก็ใช้โปรแกรม โปรแกรมของกล้องแต่ละแต่ละตัวฮะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะดูการถ่ายทำไมโครฟิล์มค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ หอสมุดแห่งชาติยังถ่ายทำไมโครฟิล์มอยู่ เหตุผลก็เพราะว่าการถ่ายทำด้วยไมโครฟิล์มนั้น ข้อมูลเนี่ยสามารถเก็บรักษาได้นานถึง ห้าร้อย ปี แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศในเมืองไทยนั้นร้อนมาก การเก็บรักษาอาจจะไม่ได้ถึง ห้าร้อย ปีก็ได้นะคะ ในแต่ละปีนั้นหอสมุดแห่งชาติเนี่ยจำเป็นต้องใช้งบประมาณที่สูงมากทีเดียวล่ะค่ะ ในการที่จะจัดซื้อฟิล์มและค่าล้างฟิล์มเป็นจำนวนเงินถึง สองแสน บาท เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการถ่ายทำไมโครฟิล์มกันเลยนะคะ
หน้าแรกเราจะวางตรงกลาง นะครับ หน้าสองเราก็พอถ่ายหน้าสองเราก็จะถ่ายเริ่มถ่ายเป็นหน้าคู่แทน โหมด test แสง test ไฟเพราะว่าไมโครฟิล์มถ่ายแล้วถ่ายเลย เราจะไม่เห็นว่าระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับฟิล์ม ถ้า ฟิล์ม แสง over คือ over ทั้งม้วนคือจบถ่ายใหม่ เราเสียฟิล์มแล้วแปดร้อยบาทครับผม แล้วไมโครฟิล์มม้วนหนึ่ง เก็บเก็บได้ประมาณ หนึ่งพัน หน้า หนึ่งพันสองร้อย หน้านะครับ ประมาณ ห้าถึงหกร้อย เฟรม หนึ่งเฟรมมีสองหน้า ถ่ายทำไม่ได้ครับ เสียแล้วเสียเลย ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก่อนถ่ายเราก็ต้องดูว่า test แสงว่า เช่นหนังสือหน้าขาวกับหน้ากระดาษเหลืองอย่างเงี้ย ใช้แสงต่างกัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรายึดหน้าขาวเป็นหลักปุ๊บ หน้านี้จะมืด ถ้ายึดหน้านี้เป็นหลัก หน้านี้จะหน้าหน้านี้ก็จะขาวเกิน เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายสองแสง ถ่ายสำหรับหน้านี้หนึ่งหน้านี้หนึ่ง อีกเฟรมหนึ่งก็อาจเลือกเป็นแสงของหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อะไรแบบนี้ครับ อืม
ต้องได้ใจนะ
แล้วบางครั้งจะมีที่ว่าเกิดอุบิเหตุของเรื่องการถ่ายฟิล์มปีน ปีนร่องนะครับ ปีนขึ้นมาขอบตรงนี้ไม่ลงร่องปั๊บเราถ่ายไป เบลอทั้งม้วน
ต่อไปนะคะเราจะไปดูกลุ่มงานเอกสารโบราณนะคะ ซึ่งเป็นห้องอยู่ใต้หลังคานะคะ ของอาคารหอสมุดหลังเก่านะคะ ดูตื่นเต้นและลึกลับทีเดียวล่ะค่ะ การเดินทางไปที่ห้องนี้นะคะ เราสามารถไปได้สองวิธีนะคะ จะต้องเดินขึ้นบันไดหรือขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆหลายๆคนนะคะ ไม่ยอมแก่นะคะ ก็จะขึ้นไปทางบันไดอะค่ะ อย่างเช่นพี่ต่อเป็นต้น ค่ะ และแล้วเราก็มาถึงกลุ่มงานอนุรักษ์หนังสือโบราณแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ การอนุรักษ์หนังสือจะทำด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้สารเคมีนะคะ เช่น กาวเมทิลเซลลูโลส แอลกอฮอล์สีขาวเป็นต้น หนังสือที่ทำที่นี่นะคะ ก็จะได้แก่เอกสารโบราณ คือคัมภีร์ใบลาน สมุดไทยดำ สมุดไทยขาว สมุดฝรั่ง สมุดข่อย กระดาษเทา กระดาษฝรั่ง ทุกอย่างนั้นดูไม่คุ้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนและกรรมวิธีการทำน่ะมีหลายขั้นตอนทีเดียวเลยค่ะ ที่สำคัญจะต้องอาศัยความละเอียดประณีต ความรู้ที่เจ้าหน้าที่ปัจจุบันใช้ในการทำงานนั้น จริงๆแล้วนะคะ ไม่ได้มีการเรียนรู้เลยค่ะ ไม่ได้มีการเปิดคอร์สสอนเท่าไหร่นะคะ จะเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยรุ่นบุกเบิกนะคะ เป็นรุ่นที่ศาสตราจารย์คุณหญิงแม้นมาศชวลิตนะคะ อดีตผู้อำนวยการสำนักหอสมุดแห่งชาตินะคะ ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรมที่ต่างประเทศ แล้วนำความรู้กลับมาใช้ ซึ่งความรู้ที่เรียนมานั้นจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีบางประการให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของประเทศบ้านเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อมหนังสือโบราณกันเลยนะคะ
นะคะถ้าเป็นใช้หมึกจีนจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นหมึกที่ไม่มีไม่ใช่หมึกจีนมันจะมีเป็นกรดนะคะ มันจะกัดกระดาษให้ขาดแบบนี้ได้ นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้เราต้องทำความสะอาดลดขั้นตอนต่างๆมาแล้วนะคะ อันนี้จะเคลือบด้วยกาวเมทิลเซลลูโลส นะคะลองดู
อันนี้เสร็จไปแล้วอันหนึ่งไม่ทัน แต่เดี๋ยวอีกอีกขั้นหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ชั้นเดียวค่ะชั้นเดียวแต่เคลือบหน้าเคลือบหลัง แต่เมื่อกี้นี้เคลือบเคลือบขั้นตอนแรกไปแล้วไงอาจารย์มาดูไม่ทัน แต่ทำเหมือนกัน แต่เที่ยวนี้มันมีรอยขาดเนี่ยเราต้องเติมนิดนึง เพราะว่าเป็นสัน เวลาเวลาเข้าเย็บเนี่ยจะได้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเวลา เวลาเข็มเจาะลงไป
ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราไปดูวิธีการซ่อมเอกสารใบลานต่อไปเลยค่ะ
จะใช้อะไรคะ อ่าสกอตเทปอาจารย์ให้ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอันนี้จะลงไปดูกัน อันนี้หัวหน้าทีมงานเขานะคะ ก็เป็นเป็นที่ใช้กาวในการกระดาษสาแล้วก็จะตัดนี้ที่นี่การใช้งานสงสัยไหมคะ เราจะบอกว่าการใช้งานใช้แบบสแตมใช้แบบสแตมทำไงคะอาจารย์ ไม่ใช่ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ ใช่อาจารย์ ไม่ก็รุ่นนี้สมัยก่อนมันไม่มีไอโฟนไฮเทคนะอาจารย์ตอนที่สมัยเรียนหนังสือเราต้องส่งจดหมายนี่สแตมป์ที่ดีที่สุดใช่ไหมคะโดยเด็กช่างแหละแหละ เอาไว้อันนี้นะคะคือเมื่อเราซ่อมงานออกไปแล้วเนี่ยอย่างที่บอกมันแห้ง
ต่อไปนะคะเราจะไปดูกลุ่มงานสงวนรักษาหนังสือ ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งอาคารหอสมุดหลังเก่า เดี๋ยวเรามาออกแรงกันอีกสักนิดนึงนะคะ กลุ่มงานนี้นะคะจะเป็นกลุ่มงานที่รับหนังสือส่งซ่อมมาจากแผนกต่างๆ การซ่อมก็จะแบ่งเป็นสองประเภท คือซ่อมปกแข็งและซ่อมปกอ่อน ก็มีคำถามจากคนที่ไปดูงานของพวกเรากันเองนี่แหละค่ะว่า เอ๊ะทำไมเขายังคงซ่อมหนังสือปกอ่อนอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ชี้แจงว่าเนื่องจากว่าหนังสือที่ส่งมาซ่อมเนี่ยมีจำนวนมาก แล้วก็มีงบประมาณจำกัด จึงพิจารณาว่าหนังสือเล่มไหนนะคะ ควรจะซ่อมด้วยปกแข็ง หนังสือเล่มไหนควรจะซ่อมด้วยปกอ่อนค่ะ ซึ่งที่งานซ่อมนี้นะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าหัวหน้างานที่นี่นะคะ ได้คิดค้นการทำกระดาษกาวสำหรับซ่อมหนังสือนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งพี่เขาเป็นผู้คิดเองขึ้นมานะคะ ยังไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหน พี่เขาก็วางแผนไว้ว่าเขาจะจดลิขสิทธิ์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามทางพี่นี่เขาก็เปิดโอกาสนะคะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำวิธีการทำเพียงแต่ขอว่าให้ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยทำเรื่องติดต่อมา แล้วก็ยินดีที่จะสอนเทคนิควิธีการซ่อมต่างๆ ให้กับหน่วยงานที่สนใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะคะ ว่าพี่เขามีวิธีการทำกระดาษกาวในการซ่อมหนังสืออย่างไรกัน
นะ
อ๋อค่ะ
กาว เอ็ม ซี
ใช้ เอ็ม ซี สีสีใสๆใช่ไหมคะ อ่าอ่า
อ๋อ
ค่ะ
เราจะเรียก เอ็ม ซี คือเมทิลเซลลูโลสใช้กาวตัวนี้ นะฮะเราจะไม่ใช้กาวนั่น
อย่างอย่างอันนี้ก็ใช้ใช้น้ำธรรมดาเหรอ
เอาไหม อันนี้รีดครับใช้รีดเหมือน
ไม่ใช่ใช้รีด
รีดเหรอเอารีดเหมือน
กัน
รีด
กันเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่รอดแล้ว
ยังไม่ได้ลอกออกเนาะ
มันดูมันดูมันเนียน
ลอกยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องทำให้ดูครับเดี๋ยวน้องทำให้ดู
แบบ อย่างอันนี้เราเห็นขอบมันออกมาใช่ไหม
เพราะมันจะถูกกว่าเพราะมันสาแผ่นหนึ่งตกประมาณสิบกว่าบาทใช่ไหมฮะพอเราทำเองเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ตกไม่กี่ตังค์ ยากนิดหนึ่งฮะ
บางเชียว
ไม่สายอย่างนะ
ทำไมลอกง่ายจังเนาะ
อันนี้อันนี้ที่กระดาษค่ะ เป็นม้วนอะเป็นม้วนสั่งสั่งมาแพงกว่า
ร้อนยัง
ร้อนนะร้อนแล้วนะกลิ่น กลิ่นออก
ไม่เราแปะ เราเราไม่รู้กัน แต่พอเราทำได้เรา
อ๋อเนี่ยมันก็เนียนไปเลย
ก็ร้อนหน่อยครับร้อนครับร้อนครับแล้วมันพอเราเที่ยวของนอกแล้ว สี
เนี่ยเนียน
ร้อยจาก
เนียน
ค่ะและแล้วนะคะเราก็เสร็จสิ้นการศึกษาดูงานที่หอสมุดแห่งชาติในวันนี้นะคะเชื่อว่าพวกเราทุกๆคนที่ได้มีโอกาสมาศึกษาดูงานคงจะได้รับทั้งความรู้ความประทับใจและประสบการณ์ที่ดีนะคะสำหรับการศึกษาดูงานในครั้งต่อๆไปนะคะเราพบกันที่หอสมุดมหาวิทยาลัยกรุงเทพสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ